I wasn't waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับตัวของอุลตร้าแมนกันนะครับผม ในวันนี้เนี่ยจะไม่เชิงเป็นคลิป Data นะครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นคลิปขำๆกันซะมากกว่า เกี่ยวกับอุลตร้าแมนสูตร 80 ว่าน่าจะเป็นตัวอุลตร้าแมนสูตรที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม ต่อให้โนอาพุ่งมาก็แพ้ตัวนี้ครับ มันขนาดนั้นเลยแหละเว้ย เฮ้ย มันหมายความว่ายังไงวะ 80 มันเก่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ เราก็มาฟังกันครับ รูปภาพจะไม่ขึ้นเยอะนะครับ มีแค่นิดเดียวก็โอเคแล้ว โอเค เรามาขอพูดถึงตัวของอุลตร้าแมนสูตร 80 ก่อน อุลตร้าแมนสูตร 80 นั้นเดิมทีจะมาให้กับตัวของเกม B Ultra อย่างเดียวนะครับผม จะไม่มีแผนการที่จะทำเป็นตัวเวอร์ชั่นมังงะ หรือว่าตัวในเวอร์ชันนิยาย และอุลตร้าแมน 80 ก็ปรากฏตัวเฉพาะในเกมจริงๆ ก็คือเกม B Ultra แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับผมในปี 2017 ตัวของเกม B Ultra มาในปี 2020 นะครับ ก่อนหน้านั้นในปี 2017 เนี่ย ตัวของอาจารย์นักเขียนอุลตร้าแมนในเวอร์ชันมังงะ ได้มีการพูดถึงตัวของอุลตร้าแมน 80 ครับผม โดยเป็นแค่ขำๆนะครับ ซึ่งได้มีการเปิดเผยผู้สวมชุดอุลตร้าแมนสูตร 80 ซึ่งผู้สวมชุดเนี่ยเป็นคนละคนกันกับในเวอร์ชั่นโทคุนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับอุลตร้าแมนสูตร เพราะว่าก็มีตัวอื่นๆเหมือนกัน อย่างเช่นตัวของชินจิโร่ โซฟี่ ซีโร่ ก็เป็นคนละคนกันเช่นเดียวกันกับตัวโทคุ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า 80 จะเป็นคนละคนกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนตัวละครที่ว่านี้เนี่ยเป็นใครเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน กลับมาต่อที่ในปี 2020 ครับทวิตเตอร์ทางการของนักเขียนอุลตร้าแมนฉบับมังงะก็คืออาจารย์ชิมิสึและอาจารย์โทโมฮิโร่เนี่ยได้มีการอัปเกรดรูปภาพของอุลตร้าแมน 80 ขึ้นมารูปหนึ่ง จุดนี้มันดันกลายเป็นประเด็นครับผมว่าเอ๊ะอุลตร้าแมน 80 เนี่ยจะมาปรากฏตัวในเวอร์ชั่นมังงะหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าจะมาปรากฏตัวในเวอร์ชั่นนิยายหรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวละครในเกม B Ultra เนี่ยก็ไม่เคยทำรูปภาพออกมานี่หว่า ตัวอาจารย์แกไม่เคยทำรูปภาพแยกเดี่ยวออกมาเลยนะครับผม ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากเลย ก็เลยมีการลุ้นกันว่าตัว 80 อาจจะเข้ามาในตัวของเนื้อเรื่องก็ได้ในอนาคตนั่นเองครับ ต่อมาเรากลับมาต่อที่ในปี 2017 ครับผม พูดถึงตัวของผู้สวมชุดอุลตร้าแมนสูตร 80 จุดนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องขำๆเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องจริงจังตามที่บอกไว้ ผู้สวมชุดอุลตร้าแมนสูตร 80 ก็คืออดีตประธานบริษัทซูบูรายาโปรดักชั่นหรือว่าชินอิจิโอกะนั่นเองครับผมใหญ่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าระดับประธานซูบูรายาเนี่ยไม่เก่งสุดให้มันรู้ไปสินะครับ ถึงบอกว่าโนอามึงก็แพ้เว้ยถ้าเกิดว่าแกจะสั่งขึ้นมาสักอย่าง ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นอดีตประธานซูบูรายานะครับผมแต่ว่าปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวของทางซูบูรายาด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่ายังพอมีอำนาจอยู่บ้างนะครับผมที่จะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์ชิมิสึและอาจารย์โทโมฮิโร่เนี่ยได้มีการวาดภาพตัวของอดีตประธานโอกะขึ้นมาให้ใส่ชุดสูท 80 เนื่องจากว่าตอนนั้นเป็นวันเกิด 70 ปีของประธานโอกะนั่นเองครับผมเลยต้องวาดภาพขึ้นมาให้กลายเป็นของขวัญวันเกิด แล้วมันต้องเป็น 80 ด้วยเหรอวะ เนื่องจากว่าตัวของอดีตประธานโอกะครับผมได้เข้าร่วมการทำงานอุลตร้าแมนเนี่ยในช่วงของอุลตร้าแมนทาโร่และอุลตร้าแมน 80 นั่นเอง แต่ว่าความผูกพันของทาโร่ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนตัวเลยคือมีความผูกพันกับตัวของ 80 มากกว่า ตัวของอาจารย์ชิมิสึและโทโมฮิโร่เนี่ยจึงได้มีการวาดภาพตัวของอดีตประธานโอกะ ให้กลายเป็นอุลตร้าแมนสูตร 80 นั่นเองครับผม จึงกลายเป็นว่าอุลตร้าแมนสูตร 80 เนี่ยถ้าเกิดว่าประธานโอกะแกได้สวมชุดนี้ขึ้นมาจริงๆนะเว้ยมันจะกลายเป็นตัวอุลตร้าแมนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอนนะครับผมระดับประธานมาเองนะครับผมไม่แข็งแกร่งก็ให้มันรู้ไปสิ แล้วทำไมจู่ๆในปี 2020 ถึงได้มีการปล่อยตัว 80 เพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับผมจนกระทั่งถึงปี 2022 นี้ก็ยังไม่เปิดเผยสาเหตุเลยว่าทำไมถึงเอาตัว 80 ขึ้นมาในปี 2020 นะครับมันตรงกับวันเกิดจานแกอีกหรือเปล่าวะก็ไม่ตรงนะครับผมในจุดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจู่ๆถึงได้โพสต์รูปตัวของ 80 ขึ้นมาในช่วงปี 2020 อันนี้ก็เพียงแค่มโนเฉยๆนะครับผมว่าในอนาคตอาจจะมีเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมน 80 มาโผล่ในมังงะ หรือว่ามาโผล่ในนิยายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอเค ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ตามที่บอกแหละขำๆเฉยๆนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าตัวของ 80 เนี่ยผู้สวมชุดเป็นอดีตประธานซูบุรยาขึ้นมาจริงๆนะมึงเอ้ยเถื่อนแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ 80 ก็จะเป็นเพียงแค่อุลตร้าแมนสูทธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้นเองครับผมอนิเมะฮิเมะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. So pass the beat, got the voice to fly.